เนมอร์ราชาแห่งแอตแลนติสผู้เกรียงไกรศัตรูตัวใหม่ของ Black Panther ตัวละครตัวนี้นะครับจัดว่าเป็นตัวละครที่เก่าแก่อีกตัวหนึ่งของ Marvel เลยนะครับ โดยเขาเนี่ยเปิดตัวในปีคริสตศักราช 1939 โดยบิลเอฟเรดโดยเนมอร์นะครับเป็นลูกของกัปตันเรือเลโอนาร์ดแมคเคนซี่และเจ้าหญิงเฟนจากแอตแลนติสครับทั้งสองเนี่ยได้พบกันและเจ้าหญิงเนี่ยตั้งท้องก่อนที่กองทัพของนายพลแข่งจากแอตแลนติสเนี่ยจะได้โจมตีกองเรือของแมคเคนซี่และพาเจ้าหญิงกลับไป และด้วยความเป็นลูกครึ่งมนุษย์นะครับและชาวแอตแลนติสหรือชาวเมืองบาดาลเนี่ยทำให้ร่างกายของเนมอร์มีความพิเศษ ตรงที่ว่าเขาสามารถใช้ชีวิตในน้ำได้ตลอดเวลา ระบบไหลเวียนเลือดของเขาเนี่ยนะครับก็สามารถปรับตัวเข้ากับอุณหภูมิที่สูงสูงร้อนจัดๆหรือว่าเย็นจัดๆได้ เขาสามารถมองเห็นอย่างชัดเจนได้ในมหาสมุทรที่ลึกและมืดมากๆด้วยครับและอีกอย่างหนึงนะครับที่สำคัญเลยเขาสามารถใช้ชีวิตได้ทั้งในน้ำและบนบกเลยครับ นอกจากที่เขานะครับกำลังจะปะทะกับ Black Panther ใน Wakanda Forever แล้วเนี่ย ใน comic นะครับเนมอร์ยังได้เจอกับเหล่าฮีโร่อีกหลายตัวเลยนะครับ อาทิเช่นกัปตันอเมริกา Human Torch หรือที่เรียกสั้นๆว่า Johnny Storm Hulk Doctor Strange และที่สำคัญนะครับเนมอร์ยังเคยเป็นสมาชิกของทีม Illuminati ที่อยู่ใน Doctor Strange Multiverse of Madness อีกด้วยครับ